BOB VC สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา unbox รองเท้ารุ่นใหม่ล่าสุดจาก Saucony x Tombogo นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไป BOB VC สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา unbox นะครับรองเท้าวิ่งผสมแฟชั่นไลฟ์สไตล์นะครับจากแบรนด์ Tombogo x Saucony เพื่อนๆหลายคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตากันมาแล้วกับรองเท้ารุ่นนี้เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นสีและเวอร์ชั่นที่2นะครับที่ออกมาก็เวอร์ชันแรกเนี่ยรู้สึกว่าออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นี่แบรนด์ Tombogo นะครับก็เป็นแบรนด์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการวิ่งของผู้ชายที่ชื่อว่าทอมมี่โบโก้นะแล้วก็เอาชื่อของเขาเนี่ยมาตัดเป็น Tombogo ง่ายๆได้ใจความนะก็ชื่อแบรนด์น่ารักมาก ก็จะเห็นได้ว่าตัวกล่องนะครับก็จะมีความ เจ๋งอยู่ใช้กระดาษแบบเป็นพลาสติกใสที่ มีความเหลือบๆอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นกล่องก็หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ก็ด้านข้างก็จะมีโลโก้ Tombogo กับโลโก้ Saucony ด้วยนะสีที่ออกมาเนี่ยก็จะมีสีดำกับสีน้ำตาล เอาจริง เลือกยากมากเลยนะครับว่าจะเอาเป็นสีอะไร นะเพราะสีดำรู้สึกว่าเออมันก็ใส่ง่ายดี แต่ว่าทั้งสองสีเนี่ยก็ไม่ใช่สีที่เรารู้สึกว่าเราชอบหรือแต่งตัวง่าย สีน้ำตาลเนี่ยมันก็ไม่ใช่สีน้ำตาลที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม ก็จะดูมีความเป็นทางการนิดนึงเพราะสัมผัสแรกที่จับเนี่ยคือเบามากๆนะครับ เบามากๆ เบากว่า iPhone 15 Pro Max อีกอะ คืออันนี้คือสัมผัสได้เลยว่า iPhone เนี่ยหนักกว่า มีที่ดันทรงรองเท้าแบบพลาสติกมาด้วยนะครับ อันนี้น่าเป็นพลาสติกนะเฮ้ยดูดีมากเลย ราคานะก็อยู่ที่ 4,290 บาท ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าไอ้ 4,290 บาทเนี่ยเราได้อะไรบ้าง ก่อนอื่นเลย รองเท้ารุ่นนี้เป็นรองเท้ายางทั้งคู่ ซึ่งจริงๆเนี่ยส่วนตัวเราคิดว่ารองเท้ารุ่นนี้เนี่ยถูกออกแบบมา เพื่อให้มันเป็นรองเท้าที่ เอาไว้ใส่ recovery ใส่เดินเล่น ใส่แฟชั่นทั่วไป ไม่ได้คิดว่าจะเหมาะกับการเป็นรองเท้าวิ่งนะครับ ต่อให้ตัวนี้มีโฟม Power Run Cushion อยู่เนี่ย เราก็ยังรู้สึกว่าด้วย การที่ตัวรองเท้าเนี่ยมันเป็นแค่โครงเฉยๆนะแล้วก็ไม่ได้มีเชือกรองเท้าเพราะฉะนั้นถ้าใส่ไปวิ่งเนี่ยคือไม่น่ารอดนะแต่คิดว่าเป็นรองเท้าที่เอาไว้ใส่ recovery นะครับซึ่งคอนเซ็ปต์ recovery เนี่ยคือก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่คนแรกหรือแบรนด์แรกที่ทำนะครับมันเป็นสิ่งที่หลาย ๆ แบรนด์ที่เป็นรองเท้าวิ่งเนี่ยเขาพยายามทำมาตลอดว่าเฮ้ยวันไหนที่คุณไม่ได้ฝึกวิ่ง หรือวันไหนที่คุณอยากมีวันที่พักผ่อนวันที่ชิลๆเนี่ยก็เหมือนให้ใส่รองเท้ารุ่นนี้ก็คือเป็นรองเท้าที่ มีการ support ที่ดี แต่ว่าเน้นในเรื่องของเบาเน้นในเรื่องของความสบายในการสวมใส่นะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ตัวด้านในเนี่ยก็คือสามารถถอดออกมาได้เลยนะครับแล้วก็จะมีตัว texture ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยซึ่งตรงนี้ก็จะมีความหนืดนะครับเอาไว้ยึดกับตัวรองเท้า หรือว่ายึดกับตัวด้านในรองเท้านะครับเพื่อเวลาที่เราใส่อันเนี้ยเราจะได้ไม่ต้อง เท้ามันจะได้ไม่เลื่อนนะ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นส่วนผสมของพวกนีโอพรีนผ้ายางยืดผ้าเพจเพื่อให้มันระบายอากาศได้ดีนะ แล้วก็จะมีการบุเอาไว้ตรงบริเวณข้อเท้าด้วย ตัวที่ดึงมีโลโก้ Tombogo อยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ไม่เคยลองใส่รุ่นนี้เลยเมื่อใส่แล้วก็โอเคเลยนะเนี่ย สบายมากเลยครับ เปรียบเสมือนถุงเท้า คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องใส่ถุงเท้าก็สามารถใส่ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเหมือนถุงเท้าเลย แล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะ ด้านในก็จะเป็นผ้าที่มันซับเหงื่ออยู่แล้วด้วย แล้วเดี๋ยวลองใส่อันนี้แบบใส่แยกดูดีกว่า ก็จะหลวมนะครับก็จะหลวมมาก แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใส่พร้อมกัน 2 อัน มันก็จะมีการล็อกไปกับตัวรองเท้านะครับก็จะรู้สึกว่ามันแน่นมันสบายมันกระชับกว่านะครับ เดี๋ยวขอลองใส่สองข้างเลยดีกว่า แล้วมาบอกเพื่อนๆ ก็อันเนี้ยมันจะเป็นรองเท้าที่มันมีไซส์ครึ่งนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องคิดดูว่าเอ๊ะเราจะลดไซส์ลงมาหรือเราจะเพิ่มไซส์ขึ้นไปสำหรับตัวเราเองเนี่ยปกติเป็นคนใส่รองเท้าไซส์ประมาณ9ครึ่งถึง 10 แล้วแต่รุ่นนะครับ ถ้าเป็น Air Force เนี่ยก็9ครึ่ง แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้เราเลือก 10 มาเพราะเรารู้สึกว่าหลวมมันดีกว่าแน่นนะ เพราะแน่นคือบางทีมันแก้ไม่ได้ แต่ถ้าหลวมเนี่ยเราก็แค่ใส่ถุงเท้าอาจจะ 1 ชั้น 2 ชั้นเนี่ยตรงนี้มันยังช่วยได้สำหรับตัวด้านในรองเท้านะครับ เรารู้สึกว่าข้างหน้าเนี่ยเราใส่แล้วมันยังเหลืออยู่ แต่ว่าด้านข้างรู้สึกว่าเฮ้ยมันพอดี และด้วยความที่ว่าตัวผ้าเนี่ยมันเป็นผ้ายางยืดที่มันขยายตามลักษณะหน้าเท้าของเรารู้สึกว่าเลือกหลวมไปก็ได้ มันยังมีความกระชับตรงนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ใส่แบบ8ครึ่ง9ครึ่งแนะนำให้เพิ่มไปเลยครึ่งไซส์สัมผัสแรกที่เรารู้สึกหลังจากที่เราได้เดินคือ1เลย เบา เบามาก 2 ไม่ใส่ถุงเท้ายังรู้สึกสบายอยู่ ตัวรองเท้านะครับจะมีการดันทรงขึ้นมาตรงบริเวณด้านในอุ้งเท้าอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะช่วยในเรื่องของการ support ตัวโฟมนะครับ ตอนนี้เท่าที่ใส่เดินก็รู้สึกว่าโอเคมันเบา มัน support ดี มันนุ่มนะครับ มันสบาย ตัวด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นตัวชิ้นโฟมที่เป็นชิ้นเดียวกันเลยนะ แล้วก็จะมี texture อยู่นิดนึงเพื่อยึดเกาะกับตัวรองเท้า แล้วก็ด้านหน้านะครับ ตรงบริเวณนิ้วเท้าเนี่ยก็จะเป็น พื้นยางแบบใสๆนะครับ ที่ช่วยในเรื่องของการยึดเกาะแล้วก็ความทนทานด้วยนะ คือจะมีทั้งปลายเท้าแล้วก็ตัวส้นเท้าเลย หลักๆเราคิดว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจนะครับ ส่วนตัวมองว่าอยากเห็นสีที่มีความเป็นแฟชั่นมากกว่านี้นะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นรองเท้าเนี่ยทำออกมาเป็นสีที่ค่อนข้าง basic เรียบง่าย แต่ว่าอนาคตเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ย ถ้าตัวรองเท้ามันใส่สบาย feedback จาก consumer มันดีเนี่ยเรารู้สึกว่าอยากเห็นความหลากหลายวาไรตี้มากกว่านี้นะครับยังไงก็ฝากทาง Saucony ไปด้วยละกันก็วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ วันนี้บ๊อบบี้ก็ขอลาไปก่อนละกัน บ๊ายบาย